สัญญาณ wifi ที่บ้านไม่ทั่วถึงหรือเปล่านะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ตัวกระจายสัญญาณ wifi ให้ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านอยู่ชั้น สอง ชั้น สาม หน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็สามารถรับสัญญาณ wifi ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยตัวนี้เลยนะครับ ตัวกระจายสัญญาณ wifi หรือว่า Repeater นั่นเองนะครับทำให้สัญญาณ wifi เนี่ยครอบคลุมพื้นที่บ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ และวิธีการตั้งค่าก็ง่ายๆด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีวิธีการตั้งค่ายังไงจะน่าใช้ขนาดไหนไปดูกันเลยนะครับ พอเราซื้อไปนะครับเราจะได้กล่องแบบนี้นะครับ ของในกล่องก็จะมีตัว Repeater นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ มาดูที่หน้าตาของตัวกระจายสัญญาณก่อนเลยนะครับ จะมีทั้งหมดสี่เสาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้จะมีสถานะไฟสัญญาณบอกอยู่นะครับ อันนี้เป็นทางด้านหลังนะครับ ปลั๊กไฟจะเป็นแบบสองขาแบบนี้นะ ตรงนี้จะมีปุ่มรีเซ็ตเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูที่การตั้งค่ากันเลย เราก็เสียบตัวกระจายสัญญาณนะครับไปที่ปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องต่อสายแลนนะ ไฟสีเขียวจะติดขึ้นมาทั้งหมดสองอันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราต้องไปตั้งค่าก่อน เพื่อให้ไฟสีเขียวตุ่มที่สามขึ้นมานะครับสำหรับวิธีการตั้งค่านะครับ เราสามารถตั้งค่าผ่านทางคอมพิวเตอร์ก็ได้ แท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ ให้เราไปที่ wifi นะครับ เปิด wifi ขึ้นมานะครับ กดเชื่อมต่อ wifi ที่มีชื่อว่า Repeater ห้าสองห้า ดี นะครับ แตะเพื่อเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็แตะเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แตะคำว่าลงชื่อเข้าใช้ จะเด้งมาที่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ แตะไปที่คำว่า Login จะมีการเชื่อมต่อทั้งหมด สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบด้านบนจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ wifi รูปแบบทางด้านล่างจะเป็นการเชื่อมต่อผ่านทางสายแลนนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อผ่านทาง wifi แบบนี้นะครับ แตะไปที่คำว่า next รอระบบสแกนหาสักครู่นะครับ ให้ไปหาสัญญาณ wifi สองจุดสี่ จี ของเรานะครับ แล้วก็แตะเชื่อมต่อนะครับ ให้มากรอกรหัส wifi ของเรานะครับ กรอกรหัสเสร็จแล้วให้มาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ และช่องด้านล่างตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อ Repeater ได้นะครับ ตั้งชื่อใหม่ได้เลยนะครับ ชื่อจะได้ไม่ซ้ำกับ wifi ที่มีในบ้านนะครับ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่า next เรียบร้อยแล้วนะครับ แตะ finish เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาดูที่หน้าตัว Repeater ก่อนนะครับ ตอนนี้ไฟสีเขียวตุ่มที่สามก็ขึ้นมาแล้วนะครับ หมายความว่าตอนนี้เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับ กลับมาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เราก็จะเห็นสัญญาณ wifi ตัวใหม่ที่เราเพิ่งตั้งค่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็แตะเชื่อมต่อได้เลยนะครับ กรอกรหัส wifi อันใหม่ของเราลงไปเลยนะครับ แล้วก็แตะเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลองใช้งานอินเทอร์เน็ตกันดูเลยนะครับ เข้า TikTok เลย สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้เป็นปกติเลยนะครับผม เปิดดูได้เลยนะครับ นี่ ใช้ได้ปกติเลยนะครับผมสำหรับตัวกระจายสัญญาณ wifi ตั้งค่าได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ราคาเพียง สองร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้น ตั้งค่าง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ รีบกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ส่วนท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติมพิมพ์พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ